สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้วันนี้มาคุยกันเรื่อง ถั่วฝักยาว ไม่ติดดอก ไม่ติดผล ทั้งๆที่ถั่วเนี่ยสวยมาก งาม ใบก็ใหญ่ เขียวก็เขียว แต่ทำไมมันไม่ติดดอกครับบ่าวต้นคอมเมนต์ถามมาคลิปถั่วฝักยาวที่ผมลงไว้นะครับ ถั่วมันงามเกินครับ เขาเรียกว่า ถั่วบ้าใบ หรือพี่น้องเราเรียกกันติดตลกว่า พันดูใบครับ ถั่วไม่ติดดอกไม่ติดฝักเนี่ย มันก็มีอยู่สองสาเหตุครับ สาเหตุแรกเนี่ย จำพวกปุ๋ย น้ำ ปุ๋ยกับน้ำ อาจจะไม่พอเพียงนะครับ มันก็ทำให้ถั่วเนี่ย ไม่ติดดอกติดฝักได้ หรือติดแต่ก็ร่วง ถ้าน้ำไม่พอนะครับ แต่ถ้าถั่วเนี่ย สวย งาม เขียว นะครับ ไม่มีทิฏฐิเลยไอ้เรื่องสวยเนี่ย สี่สิบวัน สี่สิบแปด ห้าสิบวันผ่านไป สองเดือนผ่านไป มันก็ยังไม่ติดดอก ติดก็ติดนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าถั่วบ้าใบครับ ได้รับสารอาหารมากเกินไปครับพี่น้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆเนี่ย มากเกินไป มันก็ทำให้ถั่วเนี่ยบ้าใบนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยตัวหน้าสูงหรือ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าใส่เยอะ ถ้าจะใส่ก็ใส่ตั้งแต่ช่วงแรกๆ หลังจากถั่วได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันเนี่ย ใส่กระตุ้นแต่น้อยนะครับ หรือไม่ใส่เลยก็ได้ แต่ดินบางพื้นที่เนี่ย มันก็จำเป็นต้องใส่กระตุ้นบ้างนะครับแต่อย่าใส่เยอะแล้วก็ไม่ต้องใส่หลายรอบ ใส่รอบเดียวพอครับนะครับ รอบแรกเนี่ย ที่เหลือเราก็ใส่สูตรอื่นไปสูตรเสมอสิบห้า หรือช่วง ประมาณสัก สามสิบวันขึ้นมาเราก็ใส่ปุ๋ย สูตรตัวท้ายสูงนะครับ ประมาณนี้ ปุ๋ยยูเรียเนี่ย กับพืชตระกูลถั่ว เขาไม่ได้มีความต้องการมากมายถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ย เขาจะมี ไนโตรเจนอยู่ในตัวของเขา เขาสามารถที่จะผลิตไนโตรเจนออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราใส่สูตร เสมอหรือสูตรตัวกลางสูงตัวท้ายสูงเนี่ยก็พอแล้วครับสำหรับถั่วฝักยาว วิธีการแก้นะครับ แก้แบบไม่ต้องเสียเงินก่อน แก้แบบง่ายๆก่อน แต่เราต้องขยันนะครับ คือให้พี่น้องเนี่ยไปลิใบหรือว่าตัดใบถั่วออก ให้มันเหลือบางๆนะครับ ให้มันบางที่สุดเนี่ย ให้แสงแดดมันสอดมันเอ่อมันสาดมันส่องเข้าไปได้ ให้อากาศมันปลอดโปร่งนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็ไปหาจำพวกฮอร์โมน ที่เขาเรียกกันว่าฮอร์โมนเปิดตาดอก มาฉีดมาพ่นให้นะครับ เพื่อที่มาทำการกระตุ้นเร่งให้ถั่วของเราเนี่ยมันออกดอกติดฝักติดดอกนะครับ แต่ถ้าพี่น้องอยากจะทำสูตรฮอร์โมนเอง ผมก็ลงไว้ในคลิปหลายคลิปนะครับ เป็นสูตรฮอร์โมนนม ไข่ ผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ วิธีทำก็ไม่ยาก นมหนึ่งกล่องนะครับ ผงชูรสถ้าเป็นห่อเล็กก็ห่อละห้าบาทหนึ่งห่อ เครื่องดื่มชูกำลัง ครึ่งขวดเลยครับ ไข่เนี่ยสองลูก ตีรวมผสมกันครับ คนให้มันเข้ากันดีๆ ผสมกับน้ำยี่สิบลิตรครับ ฉีดพ่นให้กับถั่วของเรา หรือพืชผักของเราได้ทุกชนิด ฉีดช่วงเช้า เช่นเดียวกันกับจำพวกฮอร์โมนขวดที่เราซื้อนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกถั่วแล้วไม่ติดดอกนะครับ ดูว่ามันเหมือนในภาพนี้ไหม ใบมันเยอะไหมนะครับ มันงามเกินหรือเปล่า ถ้ามันงามเกินใบมันเยอะนะครับ ส่วนใหญ่มักจะไม่ติดดอก หรือติดแต่ก็ติดไม่เยอะ ติดไม่ดก คือมันไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ มันจะงามแต่ใบครับ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าถั่วบ้าใบ หรือที่พี่น้องเรียกตลกตลกพันดูใบครับพี่น้องนะครับ วิธีแก้ก็แก้ตามนี้นะครับ ปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบให้ลดก่อนนะครับ งดไปเลยครับ งดไปก่อน ให้เฉพาะน้ำนะครับ แล้วก็มาทำการตัดใบลิใบออกให้มันบางๆนะครับ ให้มันโปร่ง แล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำไปนะครับ รับรองว่าดอกเนี่ยก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้ผมเองก็ทำมาตลอดเหมือนกันได้ผลนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมปลูกแรกๆทำเกษตรแรกๆเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกันครับ ก็จะเร่งปุ๋ยเร่งฮอร์โมน กลัวว่าถั่วมันไม่สวย กลัวว่ามันจะไม่ติดฝัก กลัวมันจะไม่ดกนะครับ ผลสุดท้ายมันก็บ้าใบนะครับ ก็แก้ด้วยวิธีนี้นะครับ มันก็ได้ผล หลังจากนั้นก็บอกเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ต่อๆกันนะครับว่ามันต้องแก้แบบไหนมันถึงจะได้ผล ถ้าเราไม่แก้วิธีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตัดใบออกเลยเนี่ย เราไปซื้อเฉพาะฮอร์โมนเปิดตาดอกมาฉีด ฮอร์โมนที่ว่าแน่ๆเนี่ย ถามว่ามันติดดอกไหม ดอกมันก็มาเหมือนกันครับ ไม่ได้ตัดใบนะ แต่ว่าดอกมันมาไม่เยอะครับ มันไม่ดกดั่งใจเรา แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ติดดอกเลยนะครับ ถ้ามันบ้าใบเลยนะพี่น้อง ดอกมันแทบจะไม่ติดเลยนะครับ สองเดือนผ่านไปเนี่ยตกใจเลยครับ มีแต่ใบครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับ ให้ระวังเรื่องปุ๋ยยูเรียครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าเราดูว่าดินของเราเนี่ย มันน่าจะใส่ ก็ใส่เฉพาะรอบแรกๆพอครับ หลังจากถั่วที่มันขึ้นมาได้ประมาณเจ็ดวันสิบวันเนี่ย ใส่กระตุ้น หลังจากนั้นไม่ต้องใส่ครับ เกรงว่าถั่วมันจะบ้าใบ และจะต้องตามมาแก้ในภายหลังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถั่วฝักยาว พืชตระกูลถั่ว ไม่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยยูเรียก็ได้ครับ ใส่สูตรเสมอสูตรไหนๆก็ได้ สูตรตัวกลางสูงตัวท้ายสูงนี่ก็ได้ ยังไงมันก็ติดดอกติดฝักนะครับ ฮอร์โมนทางใบเราก็ฉีดบ้าง แล้วก็พยายามดูแลจำพวกเพลี้ย จำพวกแมลง จำพวกหนอนเนี่ย เอาให้มันอยู่นะครับ ยังไงมันก็ติดดอกครับพี่น้อง อันนี้ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ปลูกมาตลอด ปลูกทุกปีครับ สลับกันกับจำพวกพริกมะเขือแล้วก็อื่นๆ แต่สำหรับถั่วฝักยาวเนี่ย ผมจะปลูกทั้งปีครับ ปลูกวนครับวนไปเลยนะครับ ขอมาคุยเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ